ด้วยนะการเมืองตอนนี้มันก็แปลกๆนะฮะอนุทินก็เริ่มที่จะ เปลี่ยนไปเยอะ นะครับแสดงตัวชัดเจนนะฝั่งคนของประชาธิปัตย์ ก็หันไปอยู่พรรคภูมิใจไทยนะและตอนนี้คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ก็ เริ่มมีท่าทีเปลี่ยนแปลงไป นะฮะ เพราะสถานการณ์ขณะนี้นะฮะอนุทินชาญวีรกูลมีโอกาสเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไป หากรัฐบาลอุ๊งอิ๊ง นะโดยเฉพาะตัวอุ๊งอิ๊งเองนะ ขาดคุณสมบัติหรือโดนยุบพรรคนั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นเรื่องของคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ อดีตนายกรัฐมนตรีฮะที่จู่ๆก็ไปหาเสียง ให้กับ ฝั่งของพรรคภูมิใจไทยทำให้งงว่าตกลงอภิสิทธิ์เนี่ยจะย้ายไปภูมิใจไทยใช่หรือเปล่า
อดีตนายกนี่อยู่สีน้ำเงินแล้วเหรอครับ
ใคร
อภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ไปลงช่วยหาเสียงพัทลุงเครือข่ายของโกเกียครับของท่านพิพัฒน์
ทำไม อ๋อเหรอ
ที่คุณ
ช่วงนี้ไม่ได้ติดตามตรงนี้เลย
ครับ
หัวหน้าตกข่าว
วางตัวเป็นกลาง
อ๋อ
แต่ถ้าถ้าเป็นอย่างนั้นจริงต้องก็ก็อย่างที่บอกอะทุกทุกทุกคนก็ก็ ก็มีมีหน้าที่ มีสิทธิ์ในการที่จะจะจะแสดงบทบาททางการเมือง
อืม
ของตัวเอง
ครับ ครับ
นะครับ
อืมก็
ก็ถ้าท่านเมตตา เครือข่ายที่
ท่านพิพัฒน์
ท่านพิพัฒน์ก็ก็ต้องถือเป็นความกรุณาของท่าน
ครับ
ครับ
คือถ้าเราจะบอกว่าไอ้เรื่อง เลือกตั้งท้องถิ่นเนี่ยไม่ไม่ไม่น่าจะมาเกี่ยวพันไอ้เรื่องการดูดเรื่องอะไร
ผมผมผมยุ่งไม่ได้เพราะว่าเพราะว่าเป็น
ไม่เรื่องดูดมาอยู่พรรคการเมืองอนาคต
เป็นมทหนึ่ง ไกลไป
คนที่พาดพิงผม พูดเสมือนกับว่าเอ๊ะผมเปลี่ยนแปลงแปรพรรคหรืออะไรอย่างไรที่จริงผม ไม่ได้เป็นสมาชิกพรรค แต่เชื่อไหมครับตั้งแต่ผมออกมาจากพรรคประชาธิปัตย์ ใครมาชวนผมตั้งพรรค ใครมาชวนผมย้ายพรรค ผมปฏิเสธหมดเพราะผมบอกว่า ผมยึดถืออุดมการณ์ประชาธิปัตย์ และถ้าวันหนึ่งผมเห็นว่าประชาธิปัตย์ทำการเมืองตามอุดมการณ์ที่ผมเชื่อ ผมก็กลับไปอยู่ประชาธิปัตย์ แต่ถ้า แนวคิดไม่ตรงกันผมไม่อยากขัดแย้งกับใคร ผมก็นอนอยู่บ้าน เพราะในที่สุดสำหรับผม คนคนหนึ่ง ใหญ่กว่าหลักการใหญ่กว่าอุดมการณ์ใหญ่กว่าองค์กรใหญ่กว่าส่วนรวมไม่ได้ ผมยึดมั่นแนวทางนี้และวันนี้ เมื่อคุณสาโรจน์ซึ่งคุ้นเคยกับผม เดี๋ยวผมจะบอกว่าผมพกอะไรมา ที่ไม่ใช่เงินไม่ใช่ตำแหน่งไม่ใช่อะไรเนี่ย แต่ว่าเมื่อคุณสาโรจน์บอกจะลงสมัครสิ่งแรกที่ผมบอกส่งนโยบายมาดูสิ นึกว่าแกจะถ่ายรูปโบรชัวร์มาสักหน้าสองหน้า แกส่งมาห้าสิบห้าข้อ ผมก็เลยต้องนั่งอ่านทั้งห้าสิบห้าข้อ เก้าด้านเก้าดี จะให้ไล่ทั้งเก้าด้านไหมผมกลัวเดี๋ยวทางนี้จะอายว่าจำไม่ได้แต่ผมจำได้ เศรษฐกิจดี การศึกษาดี การสาธารณสุขดี การท่องเที่ยวดี สิ่งแวดล้อมดี เทคโนโลยีดี การบริหารจัดการดีโครงสร้างพื้นฐานดี อีกข้อหนึ่งอะไร อ๋อวัฒนธรรมดีครบเก้าด้าน แล้วไม่ใช่สักแต่ว่าเขียนเขียนเขียนไปทีละด้านเอาข้อนั้นข้อนี้มาเรียงกันเฉยๆ เก้าด้านเก้าดีเรียงร้อยเป็นเรื่องเดียวกันคือให้พัทลุงทันสมัยน่าอยู่แบบยั่งยืน
จากกรณีที่อภิสิทธิ์เวชชาชีวะ นะครับ อดีตหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ และ นายกรัฐมนตรีนะครับได้ขึ้นเวทีปราศัยหาเสียงให้กับนายสาโรจน์ สามารถผู้สมัครองค์การบริหารส่วนจังหวัดที่จังหวัดพัทลุง ซึ่งเป็นผู้มีความใกล้ชิดกับนายพิพัฒน์ นะรัฐกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานและแกนนำของพรรคภูมิใจไทย นะซึ่งก็มีการไปถามอนุทินชาญวีรกูลอนุทินบอกไม่ทราบเรื่องเลยเพิ่งทราบทีหลัง นะครับว่ากำลังเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ แล้วก็ ถือว่าอภิสิทธิ์ย้ายมายังพรรคภูมิใจไทยหรือเปล่านะอนุทินบอกว่าไม่ใช่ฮะเพราะว่ามีความใกล้ชิดกับ สาโรจน์ นะก็เลยมีการปราศัยในรอบนี้ เรื่องนี้ก็คนของพรรคประชาธิปัตย์และคนที่ออกจากพรรคประชาธิปัตย์ก็โวยวายกันสนั่น แต่มันเกิดอะไรขึ้นอภิสิทธิ์จะไปหรือเปล่าก่อนหน้านั้นคุณอภิสิทธิ์ฮะก็เคยลาออกจากพรรคประชาธิปัตย์แต่บอกว่า เขาจะไม่อยู่พรรคอื่นนะยังคงจะอยู่พรรคเดิม นะครับแล้วก็ไม่หักหลังไม่ย้ายไปอยู่พรรคการเมืองไหนจู่ๆคุณอภิสิทธิ์ไปขึ้นเวทีของพรรค ภูมิใจไทยที่ พัทลุงในการหาเสียงขององค์การบริหารส่วนจังหวัด นะครับก็ได้ความว่า คุณอภิสิทธิ์เนี่ยมีความสนิทสนมกับสามารถ นะฮะ ขออภัยฮะมีความสนิทสนมกับสาวโรจน์พัทลุง นะครับ ซึ่งคุณสาวโรจน์สามารถเนี่ยที่จังหวัดพัทลุงเนี่ยนะฮะ เขาก็เป็นองค์การบริหารส่วนจังหวัด นะฮะแล้วก็มีความซื่อสัตย์กับคุณอภิสิทธิ์มาโดยตลอด นะครับเมื่อ ไม่ได้รับการสนับสนุนนะฮะเมื่อคุณอภิสิทธิ์ลาออกเขาก็ลาออกด้วย นะฮะส่วน สาวโรจน์ก็ย้ายไปอยู่พรรคภูมิใจไทย ก็เลยขอให้คุณอภิสิทธิ์นะไปช่วยทำการหาเสียงด้วยนะการเมืองตอนนี้มันก็แปลกๆนะฮะอนุทินก็เริ่มที่จะ เปลี่ยนไปเยอะ นะครับแสดงตัวชัดเจนนะฮะฝั่งคนของประชาธิปัตย์ ก็หันไปอยู่พรรคภูมิใจไทยนะและตอนนี้คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ก็ เริ่มมีท่าทีเปลี่ยนแปลงไป นะฮะ เพราะสถานการณ์ขณะนี้นะฮะอนุทินชาญวีรกูลมีโอกาสเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไป หากรัฐบาลอุ๊งอิ๊ง นะโดยเฉพาะตัวอุ๊งอิ๊งเองนะขาดคุณสมบัติหรือโดนยุบพรรคนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ประเทศสยามทั่วโลกขนานนามนครราชา มีองค์กษัตราปกป้องทรงครองนคร จวบรัชสมัยสยามนามไทยรุ่งเรืองอมร สถิตสถาพร นครแห่งปูชนี ทวยราชบูชาองค์กษัตราสืบสันตติวงศ์ กษัตริย์ทุกพระองค์ทรงไว้ซึ่งบารมี พระผู้สืบสานคติยจารีตประเพณี ราชวงศ์จักรีเสวยราชสมบัติตามบัญญัติมนเทียนบานเถลิงองค์กษัตรา ราชาพระผู้ทรงบุญ ทรงครองไอศูนย์วิสุทธิดุจเทพอวตารสถิตบัลลังก์ทองแตรสังประโคมก้องบันดอกกังสดาน เนื้อแท่นสุบรรณ คติยะ สง่างาม ประนดลดกายพระศกทั่วไทยถวายพระพร มหาวชิราลงกรณ์เสด็จขึ้นครองเขตคาม สยามนามนี้แซ่ซองสดุดีมีกษัตริย์เจริญตาม ทั่วทุกเขตคามปิติยินดีไทยมีองค์กษัตรา เถลิงองค์กษัตราราชาพระผู้ทรงบุญ ทรงครองไอศูนย์วิสุทธิดุจเทพอวตาร สถิตบัลลังก์ทองแตรสังประโคมก้องบันดอกกังสดาน เนื้อแท่นสุบรรณ คติยะ สง่างาม ประนดลดกายพระศกทั่วไทยถวายพระพร มหาวชิราลงกรณ์เสด็จขึ้นครองเขตคาม สยามนามนี้แซ่ซองสดุดีมีกษัตริย์เจริญตาม ทั่วทุกเขตคามปิติยินดีไทยมีองค์กษัตรา สยามนามนี้แซ่ซองสดุดีมีกษัตริย์เจริญตาม ทั่วทุกเขตคาม ปิติยินดี ไทยมีองค์กษัตรา ทรง พระเจริ ญ